เราจะไม่ตายเราจะเอาคุ้มโอเคไหม
ได้ได้
โอเค เรียกผมว่าเสือเลยเสือเหนือกับเสือเก้ามาแน่ อ้าวอ้าวอ้าว
ฮัลโหล หยุดนะนี่คือการปล้น
นมนมนม นมนมคุยกันดีๆกันนมนม
หยุดนะนี่คือการปล้น
หยุดนี่การปล้น พี่ก้าวมึงตายง่ายอยู่วะพี่ ง่ายเกินก้าวเล่า กูน่ารักขึ้น เดี๋ยวคนละตัวละกันพี่ก้าว
เจ๊หมูก็มี
พี่อย่ามากูขำสิพี่เอาดีๆ
เนี่ยเอาดีเอาดีเอาตึงเลย
เห็นปะแม่งชมว่าน่ารักอ่ะ
กลัวแม่งตำรวจแม่งไม่พอเชื่อดิ แม่งเหมือนเข้ามาเช็คอินกันอะอีกครึ่งชั่วโมงก็งดงานดำละ
ลองก่อนไม่ลองไม่รู้เว้ย
ตกปลา ไปแก้มือจากคราวที่แล้วที่อุตส่าห์ว่ายน้ำไป
กูสาห์เป็นหน่วยซิลไอ้เหี้ย
ตำรวจไม่พอเฉย
เละเลย ไม่อยากลองอ่ะ
พี่ใช้ไม้อะ
อะไร ไม่อยากเฮียบอกยี่ห้ออะไรอ๋อ
มีดีพอ
นี่ไม่น่าอ่านแชทเลย ใช้บอร์ดจีครับครับลื่นมากหมอพอไม่พอไม่พอครับ ยังไม่ได้ มาแน่ มาซัมมาเรเทมา
ไม่ตกปลาอย่างสงบสนุกสงบสุขมานานละ
โอ้ยอีกแล้ว เหี้ยถ้าปลาคนเยอะทำไงอ่ะ
มันเยอะอยู่แล้วเยอะทุกวันตกปลา แล้วก็ไปหาเอาตัวพวกที่มันชอบยืนแบบ
ขายเดี่ยวปะชอบเป็นพระเอกใช่ไหมไอ้เหี้ย
อินดี้อะยืนริมริม
ถูกไหมเราหาพวกนั้นใช่ไหม เชื่อกูปะ
ยืน
กูกดปล้นทีเนี่ยมันรู้กระสกรรมกูแน่
แม่นทุกจุด
ไอ้เหี้ยเราอย่างเงี้ยเราชัวร์เราชัวร์ เสร็จเนี่ยใช่ครับ ไม่จับเป็นมือสาวไม่ทูไม่ทูไม่ทู
มันมีพวกอินดี้อะที่ยืนตกอยู่กลางแบบ
ไม่แต่มันก็มีคนเยอะแล้วไงมันอินดี้เยอะไง เราจะไม่ตายเราจะเอาคุ้มโอเคไหม
ได้ได้
โอเค เรียกผมว่าเสือเลยเสือเหนือกับเสือเก้ามาแน่ เราจะไปปราบขุนพันธ์โอเคไหมพี่นามาอุ
ไป
นาโมวุฒายะ เป่าละ เป่าด้วยพี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ขำ อ๋อพี่ก้าวไม่เป่าเหรอพี่
เป่าแล้วเนี่ย
โอเค
นะโมพุทธายะ
โอเคโอเคโอเค <laughs> คุณพระเป็นโจรไหมไม่รู้ครับเป็นหรือไม่เป็นใช่ไหม
เกียร์ปูนไม่ขึ้นเลยกูว่าแม่งไอ้นี่หมดแล้ว ตำรวจไปหมดแล้ว
เอางี้มันจะมีคนพวกจอมเพศยอมอยู่พี่ อะ
อ่า
<laughs> ขออนุญาตซิ
ยังไม่ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
นี่ไงไอ้โดนคาถาไอ้บัตรมาเลย อ้าวอ้าวอ้าว
ฮัลโหล หยุดนะนี่คือการปล้น
นมนมนม นมนมคุยกันดีๆกันนมนม
ฮัลโหล
ไอ้นม
หยุดนะนี่คือการปล้น
ไม่หยุดเราจะเอ้ยนม
เอาไงจะคุยด้วยสันติหรือเปล่า
หยุด จะคุยไหม หยุดนี่มันการปล้นไอ้นม
อ้าวไม่คุย ไม่คุยใช่ไหม
นี่ถือว่าขับหนีแล้วนะนี่คือการปล้นแล้วนะไอ้นม
หยุดนะนี่คือการปล้น
ได้ ได้ ถือว่าดวงเองไม่ส่งผมไว้ โดนกูคาถา
หยุดนะ
โดนกูล่อคาถา
ไอ้หนุ่มหยุดเดี๋ยวนี้
นี่ไง นะโมพุทธายะ ปอกใส่แม่ง
หยุดนะ
โดนกู โดนกูโดนกูนะโมพุทธายะใส่
เราบอกให้นายหยุดแล้วนะนายไม่หยุด จะไปเลเวลให้ได้
ปล่อยมันไปเลยมันเป็นตอรี่ตอนเนี้ยปล่อยมันเลย
เราบอกให้นายหยุดแล้วนะนายไม่หยุดเอง
ถ้ามอบตัวดีๆเราจะจับเป็นนายเราจะไว้ชีวิต นายจะเอายังไงนายจะหยุดไหม เอ
ไม่หยุด มันไม่หยุด
เราจะไว้ชีวิตนายแล้วนายหยุดให้เราและลงมาคุยกับเราดีๆ
ไม่หยุดได้
โอเค นายดื้อรั้นกับเราใช่ไหม
โอเค
นายดื้อใช่ไหม เราจะจับเป็นนายนะ ถ้านายหยุดรถให้เราเราจะจับเป็นนาย เรื่องบัฟละปล่อยมันเข้าเลยเบลปล่อยมันเข้าเลยเบลเดี๋ยวกูแทงแม่ง
หนี
ปล่อยมันเข้าไปเลย
ว่านะ
หยุด มามอบตัวซะด
มันเดี๋ยวไม่อุ้ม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 ไปละ
ีๆ
ปล่อยเลยตายตรงไหนก็ตรงนั้นละ
มันยังไม่ขึ้นเลยรถเหี้ยนี่
หยุด หยุด
ไอ้ควันไม่จะขึ้นวะ
ไอ้เหี้ย อันนี้ฟังโคตรยากให้แม่งเข้าเรเบลไปเนี่ยจบๆไอ้เหี้ย เอ้ยเหี้ยถ้ามีปืนป่านนี้แม่งลงรถไปละยิงแม่งไปละไอ้เหี้ย อ๋อบนใช่ครับไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าคนดู โอ้นี่แท้ละ ไอ้นม
อันไหนนะ
อ๋อไม่ใช่นี่นักข่าว ไอ้เหี้ย
เชี่ยรถไม่แข็งจังวะ
ไอ้เหี้ยบนนักข่าวแล้วกูไอ้เหี้ย แม่งรถไปถึงชิบหายไอ้สัตว์ มันถึกเกินไอ้เหี้ย เดี๋ยวโจรไปลองบ้างไอ้สัตว์การเดียนถึกปรับให้หน่อย
เอาไม่ให้ได้อะ ล้อหลอกเหรอ ล้อหลอกเหรอ ล้อหลอกเหรอ
แก๊ง protect ต้องใส่ชุดแก๊งแล้วก็ใส่ protect ห้ามถอด ถ้าถอดนี่ก็แสดงว่ารับรู้และรับผิดชอบแล้วในส่วนนั้นที่
ไปครับแยกเลยครับแยกครับแยกครับไปครับไปเลยไปเลย
ไอสัตว์เอ้ย คุยถึกชิบหายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งรอดไป
ไอ้เหี้ยถึกเกิน
เออ
ไอสัตว์
รถเชี่ยเหรอ
ถึกโคตรพวกคนไม่ถึกเลยไอ้เหี้ย
แท็กรถไป20%แล้วควันแม่งยังไม่ขึ้นเลยอะ
ไอ้เหี้ยแล้วผมชนมันเยอะกว่าคนอื่นด้วยนะแบบชนเยอะกว่าอีกไอ้เหี้ยเสียเวลาจัดเลย
จนตำ มี story ก็เอารถไอ้เหี้ยนี่ไปเล่นแล้วก็บัม
ดึกเกิน ไอ้เหี้ยใครจะเล่นก็เล่นอ่ะไอ้เหี้ยกับการเดียนอ่ะกูไม่เอาละ กูปล่อยละกับการเดียนอ่ะกูพอเลยกูสาบานเลย
ไงล่ะปล้นง่ายไหมล่ะ
ตำรวจมานอกเมืองละ ไอ้เหี้ยถึกไป มันถึกจริงเว้ยพี่
ไม่มีที่ท่าทีควันจะขึ้นเลยเมื่อกี้
มันถึกเว้ยไอ้เหี้ยขนาดแท็กว่าถึกอะนะพี่
เออใช่แท็กโคตรถึกเลย
แล้วเดี๋ยวปล้นตำรวจแม่งมาทันอีกเชื่อปะนอกเมืองนะ
เราลดไปเท่าไหร่ อืม
ไอ้เหี้ยถึกว่าแท็กไอ้เหี้ยคุณเหลือเชื่อเลย ถึงแต่งเต็มอะมันก็ไม่ควรแบบถึกว่าแท็กขนาดนั้นอะมันควรรถแบบจะพังได้แล้วเพราะผมชนเยอะกว่า
ใช่ไง เราลดไปเนี่ยแบบเกือบ20%เลยนะ
เพราะว่าผมชนแต่รถเอ้ยผมชนแต่ท่าหนักๆอะ
อ่าสามคัน หยุดนะนี่คือการปล้น
หยุดนี่การปล้น พี่ก้าวมึงตายง่ายอยู่วะพี่ ง่ายเกินก้าวเล่า ตายง่ายไป ไม่รีบเลยดิมาดิ ถึงยังว่าใส่ก่อนเหรอ อุ้ยไอ้เชี่ยโดนมุมบูดิ ไอ้เหี้ย
ขอปล้นคืนนะ
นั่นไง พี่ก้าวเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยโดนแดกพี่ก้าวมึงตายง่ายอยู่วะพี่ง่ายเกินก้าวเล่า
K to the S จำไว้นี่เคียวสวยมัดจุกสองข้างอ่ะไม่น่ารักเชียวหมวย โอกาสมึงไม่เหลือเพราะกูแป๊บเดียวสวยก็พวกพี่ไม่แบดจัดเลยกูมีน้ำว่าเคียวสวย OJ let's go KS shut down ถ้าพวกมึงบาดเจ็บแต่ถ้าพวกมึง shut down ทำไมมึงลุกไม่ขึ้นแถมยังโดนนับยาออกกูรู้เลยสักกูพวกมึงมาจัดง่ายไอ้เชี่ย